สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังอยู่กับห้องข่าวรัฐสภา Channel นะครับช่วงนี้อยู่กับผมเกรียงไกรหอมจันเทศในประเด็นเป็นข่าวและแน่นอนที่สุดครับประเด็นเป็นข่าวเรายังตามติดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหลากหลายแนวทางในการหามาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงมาตรการในการให้ความช่วยเหลือนะครับซึ่งมีหลายหน่วยงานที่ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลืออยู่ไม่เว้นแต่สภาสูงหรือว่าวุฒิสภานะครับวันนี้ผมจะร่วมพูดคุยกับหนึ่งในบุคคลที่ลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องก็คือในส่วนของดร.ตวงอันทชัยสมาชิกวุฒิสภาตอนนี้อาจารย์ตวงอยู่กับผมในสายสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณเกรียงไกรครับ
ครับอาจารย์ครับวุฒิสภาผมถามภาพใหญ่ก่อนละกันวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับได้ข่าวว่าตั้งแต่มีการแพร่ระบาดก็โอ้โหลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องครับ
ก็พี่ๆเขาก็ทำกันตามศักยภาพครับ คือตอนนี้
ครับ
ใครคิดอะไรได้ คิดใครทำอะไรได้ ช่วยกันทำ
ครับ
ใครทำอะไรไม่ได้ก็อยู่บ้านเฉยๆ นี่หลักมันช่วยบ้านเมือง แต่พวกผมสมาชิกวุฒิสภาก็แบ่งกันไปตามภารกิจหน้าที่ที่เราช่วยกันได้
ครับ ครับ
ในฐานะเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย บางคนก็ไปมอบวัสดุอุปกรณ์ บางคนก็ไปมอบเครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ
บางคนก็ไปมอบหน้ากาก บางคนก็ไปช่วยกันบริจาคสิ่งของข้าวปลาอาหารแห้ง คือชาวบ้านก็ต้องการต่างกันนะแล้วแต่บางพื้นที่
ครับ
อันเนี้ยพอต่างคนต่างทำมันก็เลยเหมือนกับว่าไม่ทำจริงทำนะฮะ ทุกคนทำ
ครับ
บางคนทำหนักด้วยผมทราบ บางคนท่านก็ช่วยเต็มที่
ครับ
บางอย่างไม่ใช่ภาระโดยตรงของท่าน ท่านก็ใช้กลไกของราชการทำครับ
อืมครับ
ตอนนี้ผมยืนยันว่าท่านทำอยู่แล้วครับ
ครับคือบางคนถนัดด้านไหนอาจจะไม่เหมือนกันล่ะเพราะมันแตกต่างกันพอสมควรสวมีที่มาที่หลากหลาย
ใช่ใช่ คือคือท่านต่างกันไง ท่านไม่ได้เหมือนผู้แทนราษฎรนะท่านก็มาจากความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง
ครับ ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่น บางท่านเก่งทางด้านการเกษตร ท่านก็ไปช่วยชาวบ้านในการฟื้นฟูการเกษตร
ครับผม ครับ
ไปช่วยในการพวกพวกข้าวที่จะไปแจกชาวบ้านหรือพันธุ์ข้าว อันนี้
ครับ
มันจะไม่เหมือนอย่างอื่นเลยนะ หรือบางคนเก่งในเรื่องของเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาล
อืม
พวกนี้เขาจะไปช่วยในการดูแลเรื่อง สุขภาพของประชาชน
อาจารย์ครับอย่างทีมงานผมมีภาพอินเสิร์ตให้กับท่านผู้ชมทางบ้านดูเนี่ยจะเห็นอาจารย์เดินแจกชาวบ้านในพื้นที่อยู่ผมต้องถามเลยในเมื่อมันหายาก ต่อให้เป็นหน้ากากผ้ามันก็หายากอาจารย์ไปเอามาจากไหนฮะ
ครับ ก็ผลิตไง นี่ไงผมกำลังพูดถึงการผลิตไง
ทำเอง
ชาวบ้านมาแต่ละรุ่นมาผลิต ผลิตเสร็จเรียบร้อยเขาไปแจก
ครับ
พอเขาไปแจกเขาก็บางบางพื้นที่นะเขาบอกเขาไปแจกก็ได้แต่เขาอยากให้สวในฐานะที่ร่วมกันผลิตให้เขาเนี่ยไปแจกให้หน่อยที่เห็นรูปผมก็คือเขาให้ผมไปแจกนั่นน่ะผมก็เลยไปแจกไม่เป็นไรผมไปเดินแจกกับชาวบ้านด้วย
อ๋อ
อสมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาแจก
ครับ
บางพื้นที่เขาแจกเองนะเขาไม่คอยผมแต่ที่รูปออกไปเนี่ยบางพื้นที่ก็คือผมไปช่วยเขาแจกครับเพราะเขาขอร้องให้ไปเขาอยากเห็นหน้าสวไปแจกหน่อยเพราะผลิตแล้ว
ครับ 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 ครับ
คือเราจะทำอย่างนี้ ผลิตวันหนึ่งแล้วก็ไปแจก
ครับ
แล้วก็ผลิตแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผลิตแล้วไปแจกเอง
ครับ
เช่นบ้านนี้ขาดสองร้อยเขาก็มานั่งเย็บกันทั้งหมู่บ้าน
ครับ ครับ
มาเย็บกันเสร็จแล้วก็ไปแจกชาวบ้านเขา
ครับ อย่างจุดที่มีการ
นั่นนั่นคือกระบวนการ
อ่า อาจารย์ครับ อย่างจุดที่มีการตัดเย็บเนี่ย ที่อาจารย์เปิดเป็นโครงการมีการสอนกันเนี่ย ผลิตกันทุกวันไหมฮะวันนี้
ทุกวันครับวันนี้ก็มีครับ แล้ววันนี้ตอนเช้าผมก็จะไป
ทุกวัน
ที่อำเภอโพชัย
ครับ
ที่วัดป่าสัทธาธรรมตอนนี้ ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ยากไร้เขาก็มาคอยรอรับเขาอยากได้สักพันหนึ่งตอนนี้เราก็เร่งผลิตกันจะไปให้ท่านแล้วก็ไปแจกเราก็จะเดินแจกเหมือนกันครับอันนี้เป็นเป็นความต้องการที่
ครับ ครับ
มันมีอาสามาช่วยกันทำแล้วเสร็จก็ให้พวกหนึ่งไปแจกหรือบางบางพวกทำแล้วก็ไปแจกเองอันนี้วันนี้ตอนบ่ายก็จะไปตามตามคำคำร้องขอของชุมชนเขาเข้ามาครับ
อืม ครับ อาจารย์จะแจกไปถึงเมื่อไหร่ครับ
ครับ เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจอันนี้ก่อนว่า
ครับ
อันแรกเนี่ยวันที่ชาวบ้านมาทุกหมู่บ้านที่มาตอนนี้คนชาวบ้านมาร่วมกับผมเนี่ยมาร่วมทำงานเนี่ยสามจังหวัดนะหลายจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
เอ่อกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดบุรีรัมย์นะเข้ามานะแล้วก็มีห้าอำเภอมาที่ผมมาร่วมรุ่นกับผมเนี่ยนะมียี่สิบสามสิบหมู่บ้านมาทุกรุ่นผมจะพูดเรื่องหนึ่งคุณเกรียงไกรผมจะบอกชาวบ้านว่าเราต้องเข้าใจและเรียนรู้โควิด
ครับ
สิบเก้า เราจะต้องอยู่กับมันให้ได้
ครับ
เราจะต้องผ่านมันให้ได้เพราะโควิด สิบเก้า เป็นเป็นไข้หวัด
ครับ
พันหนึ่ง
ครับ
เราผ่านอีโบลามาเราผ่านเมอร์สมาเราผ่านซามาเราผ่านไข้หวัดนกมาวันนี้ทำไมเราจะผ่านโควิด สิบเก้า ไม่ได้แต่จะผ่านได้ท่านจะต้องรู้จักวิธีการดูแลตัวเอง
ครับ
เช่นจะต้องมีหน้ากากอนามัยจะต้องล้างมือจะต้องรักษาระยะห่างดูแลรักษาอันนี้อันนี้สอนชาวบ้านเหมือนกัน
ครับผม ครับ
อันที่สองก็คือสอนชาวบ้านให้ให้รู้จักเอื้ออาทรต่อกันช่วยเหลือผู้ยากจนคนยากไร้ที่อยู่ในหมู่บ้านให้เกิดความรักความสามัคคีเพราะฉะนั้นจะอยู่ไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีนะชาวบ้านอาสาเหล่านี้เขาจะช่วยตัวเองได้ครับคุณเกรียงไกรครับ
ครับ ครับผม ครับ อืม ครับ อาจารย์ทิ้งท้ายวันนี้คำถามไม่ถามอาจารย์คงจะไม่ได้ วุฒิสภาเขาขอความร่วมมือกันสักห้าหมื่นอาจารย์ว่าไงกับเขาครับเนี่ยครับ
โอ้สบายมาสบายมากขอมากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าคำตอบผมนะ
ครับ
จะขอเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอไม่ใช่เป็นเงินเนี่ยไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญ
ครับ
จะได้มากได้น้อยไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญทำยังไงจะช่วยเหลือชาวบ้านเราจะดูแลเยียวยา ผมไปแจกคุณเกรียงไกรดูในรูปที่ผมส่งไปให้กันแล้วกัน
ครับ
รอยยิ้มเสียงหัวเราะการรอคอยคุณค่าของหน้ากากอนามัยคำอวยพรจากชาวบ้านชาวบ้านบอกเชื่อไม่เชื่อว่าเป็นสวเราเปิดหน้ากากให้ดูซิเขาดูเขามีความสุขมาก
ครับผม ครับ
อันนั้นแหละคือความสุขของผม
ครับผม
เพราะฉะนั้นสตังค์เนี่ยจึงไม่มีประเด็นคุณเกรียงไกรผมไม่ได้ร่ำรวยนะ
ครับ
แต่ผมสามารถที่จะคือมันมันจะมีกี่พันกี่ล้านก็ตามมันก็ไม่มีคุณค่าตราบใดก็มันไม่สามารถไปถึงชาวบ้านอ่ะประเด็นผมอยู่ที่นั่น
อืม ๆ ครับผมครับ
คุณเกรียงไกรสังเกตไหมบางคนเขารวยเป็นหลายหมื่นหลายแสนล้านนะอันนั้นไม่ไม่ว่าเขา
ครับ
ถ้ามันไม่ถึงชาวบ้านไม่มีประโยชน์
ครับผม
จะเป็นห้าหมื่นสองหมื่นสามหมื่นก็ตามเมื่อมันไปถึงมือชาวบ้านอย่างที่เราเราพวกเราทำหรือชาวบ้านหลายที่เขาทำเนี่ยคุณค่ามันอยู่ที่นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นประเด็นครับ
ครับ ครับ เป็นกำลังใจนะครับอาจารย์ครับ เพราะว่าอากาศร้อนเดินแจักดูแลตัวเองด้วยนะฮะอาจารย์ครับ
คร บ โอ้ร้อนมากร้อนมากขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นภารกิจหรือว่าหน้าที่หนึ่งและความเต็มใจนะครับของสมาชิกรัฐสภา ซึ่งลงพื้นที่กันหลากหลายในหลากหลายจังหวัดด้วยเช่นกัน ท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่น่าจะทราบกันดีนะครับว่าเขาเดินกันอย่างไรนะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดในการช่วยเหลือทุกคนนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเพื่อคนที่ท่านผู้ชมรักครับ และนี่เป็นทั้งหมดของประเด็นเป็นข่าว เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปติดตามข่าวสารด้านอื่นๆ ในห้องข่าวรัฐสภา Channel กันต่อครับ